รำลึกรอยลาอาลัย อดีตดาวรุ่ง สิ้นใจก่อนวัยอันควรด้วยโรคประหลาด มีนักร้องดาวเสียงคุณภาพท่านหนึ่ง ที่มีเสียงร้องใสดุจดังแก้วกังวาน เปล่งเสียงร้องภาษาไทยได้ชัดถ้อยชัดคำ เธอคือบรรจงจิต พัฒนาสันต์ นักร้องหญิงดาวรุ่ง สุนทราภรณ์ ซึ่งขับร้องบทเพลงไพเราะไว้หลายเพลง เช่น ยามหทัยต้องมนต์
ยามหาไทยต้องมนเหมือนดังคนเป็นไข้ รุ่มร้อนดำไข้เขาได้ไหมมนมองร้องระทม
และบุหลันลืมฟ้าเป็นต้น
บุหลันลอยฟ้า บุหลันลอยฟ้า โอเดือนสุดาอาดวงสุดาลอยฟ้ามาดิน มาเล่าละโลมโลกเราหลงโลมโสมเราโสพินอยากได้ดื่มกินเกลือนหยาดละสินประทินทิพจันทร์
น่าเสียดายที่อดีตดาวรุ่งผู้นี้จากไปก่อนวัยอันควรในวัยเพียง 50 ปีเศษ และสาเหตุการตายก็มาจากโรคที่ค่อนข้างพบได้น้อย นั่นคือโรคหนังแข็ง เพื่อให้ผู้ที่ยังไม่รู้จักไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับโรคนี้ได้นึกภาพออก ขอนำคำอธิบายทางการแพทย์มาประกอบดังนี้นะครับ โรคหนังแข็งหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Scleroderma เป็นโรคผิวหนังเรื้อรังที่พบได้น้อยมาก โดยเป็นโรคที่เกิดความผิดปกติกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ทำให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนออกมามากเกินไป ทำให้ผิวหนังแข็งและหนา ผู้ป่วยหลายรายได้รับผลกระทบไปถึงโครงสร้างใต้ผิวหนัง เช่น หลอดเลือด อวัยวะภายใน และระบบทางเดินอาหาร ซึ่งอาการจะมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับบริเวณที่ได้รับผลกระทบ นอกจากนั้นผู้หญิงมักเป็นโรคนี้มากกว่าผู้ชาย และส่วนใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่มีอายุระหว่าง 30-50 ปี ปัจจุบันยังเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ แต่มีหลากหลายวิธีที่ช่วยบรรเทาอาการให้ดีขึ้น และช่วยให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ บรรจงจิต พัฒนาสันต์ ซึ่งเสียชีวิตจากผลกระทบของโรคหนังแข็ง นอกจากจะร้องเพลงได้ไพเราะหาตัวจับยาก เธอยังมีบุคลิกเป็นสาวสวยอารมณ์ดี พูดคุยสนุก สวนเสเฮฮา เล่าเรื่อง เล่านิทานได้อย่างออกรส บรรจงจิต พัฒนาสันต์มีชื่อเล่นว่าจิ๋ว เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม ปี 2494 ที่บ้านพักรถไฟ เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เป็นลูกคนที่ 4 ในบรรดาพี่น้องทั้งหมด 8 คน ของคุณพ่อแย้ม และคุณแม่บุญจันทร์พัฒนาสันต์ เริ่มการศึกษาที่โรงเรียนสรรพาวุธบำรุงรุ่นแรก และเริ่มทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เมื่อปี 2512 โชคดีของชีวิตประการหนึ่งของเธอคือรู้จักและรู้ใจตัวเองดีตั้งแต่วัยหวานว่าอยากเป็นนักร้องมาก และแน่นอนในยุคนั้นวงดนตรีที่เธอใฝ่ฝันอยากจะไปเป็นนักร้องก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์ด้วยความที่เธอปลื้มและหลงไหลน้ำเสียงของคุณมัณฑนาโมรากุลศิลปินแห่งชาติเป็นพิเศษ ถึงจุดหนึ่งเธอก็ทนการรบเร้าของหัวใจตัวเองไม่ไหว ตัดสินใจลาออกจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วให้พี่สาวพาไปสมัครเรียนที่โรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีเมื่อปี 2513 ได้เลขประจำตัว 511 บรรจงจิตได้ฝึกหัดขับร้องเพลงกับครูยันยงเสลานนท์และได้มีโอกาสขับร้องเพลงทางที่ต้องกลับของมัณฑนาโมรากุลที่เธอชื่นชอบเพื่อโชว์เสียงและฝีมือของตนเองในรายการแสดงเพลงของวงสุนทราภรณ์ที่ออกอากาศที่สถานีวิทยุททท.ของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดซึ่งปัจจุบันก็คือสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวีและที่สถานีวิทยุอส.สวนอัมพรในระยะแรกบรรจงจิตมักจะได้ขับร้องเพลงหากภาพเธอมีวิญญาณที่ประพันธ์โดยครูสริยงยุทธเป็นประจำบรรจงจิตเล่าให้ฟังว่าครูเอื้อสุนทรสนานคงจะเห็นว่าเธอมีบุคลิกและการแสดงออกที่เหมาะกับแนวเพลงสนุกสนานจึงเรียกมาให้คำแนะนำว่าเพลงแนวช้าๆหวานๆนั้นใครๆก็สามารถร้องได้จึงอยากให้เปลี่ยนแนวมาร้องเพลงเร็วๆและแนวเพลงสนุกสนานซึ่งต่อมาครูเอื้อสุนทรสนานก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาการขับร้องแนวเพลงนี้ให้กับเธอด้วยตนเองโดยส่วนใหญ่จะเป็นแนวเพลงของคุณสุปานีผู้กสมบุญและคุณศรีสุดารัชตะวันเธอได้ขับร้องเพลงจุดใต้ตำตอกับรัชตพันธ์พงศบุตรทิพรักษ์แสงเงินและถวันผู้กาธรเป็นเพลงแรกในการแสดงแล้วก็ได้ร้องเพลงในแนวนี้เรื่อยๆมาต่อมาบรรจงจิตได้รับการบรรจุเป็นนักร้องประจำวงดนตรีสุนทราภรณ์พร้อมๆกันกับจิตราภรณ์บุญญขันธ์พรสุรีวิชเวชและสุพรรณิกาฉายาพันธ์โดยเป็นนักร้องนำในเพลงเร็วๆเพลงหมู่เช่นเพลงรำวงตลอดมาและเธอก็มีโอกาสได้บันทึกแผ่นเสียงเพลงแรกคือเพลงยามหทัยต้องมนต์เมื่อปี 2515 รวมทั้งเพลงอื่นๆในชุดของนักร้องนักเรียนโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีเช่นกำพร้าคู่สาวริมธารฉัตรแก้วสังคมราตรีสื่อสัมพันธ์ชีวิตชาวเขาสาวไร่ผักพรานสังคมเป็นต้นรวมไปถึงเพลงสถาบันอีกจำนวนมากบรรจงจิตคือหลานสะใภ้ของครูเอื้อสุนทรสนานเพราะคู่ชีวิตของเธอก็คือครูดำภูนสุขสุริยพงษ์รังสีผู้เป็นหลานชายของครูเอื้อในช่วงที่ครูเอื้อสุนทรสนานล้มป่วยหนักอยู่ที่บ้านและโรงพยาบาลราวๆปี 2523 ถึงปี 2524 บรรจงจิตและครูดำได้เป็นผู้ที่ดูแลใกล้ชิดท่านตราบจนวาระสุดท้ายในชีวิตตั้งแต่ปี 2531 เป็นต้นมาบรรจงจิตพัฒนาสันพบว่าตัวเองมีอาการป่วยด้วยโรคหนังแข็งจากความผิดปกติของเลือดในร่างกายซึ่งเป็นโรคทางกรรมพันธุ์จึงได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธอย่างต่อเนื่องมาตลอดจนกระทั่งช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2546 หลังกลับจากร้องเพลงครั้งสุดท้ายที่อนุสรณ์สถานสุนทราภรณ์ได้เกิดภาวะแทรกซ้อนขึ้นในร่างกายคือน้ำท่วมปอดจนต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธอีกครั้งเวลาผ่านไปเดือนกว่าๆบรรจงจิตพัฒนาสันก็ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการหัวใจล้มเหลวในวันพุธที่ 17 มกราคม ปี 2547 เวลา 15:10 น.สิริอายุ 52 ปี 7 เดือน 28 วัน ศพของท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในวันที่ 2 พฤษภาคม ปี 2527 ในฐานะนักร้องนำของวงดนตรีสุนทราภรณ์ที่ได้ถวายการรับใช้เบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นี่คืออีกหนึ่งตำนานที่สร้างสีสันแต่งแต้มโลกให้สวยด้วยเสียงเพลงไพเราะบรรจงจิต พัฒนาสันต์
บุหลันลอยฟ้า โอเดือนสุดาดวงสุดาลอยฟ้ามาดิน มาเล่าละโลมโลกเราหลงโลมโสมเราโศกิน อยากได้ดื่มกินเกลือนหยาดละสินประทินทิพย์จันทร์